ขั้นตอนต่อไป เราโหลดไปแล้วล่ะ รอไว้แล้ว เปิด GoPro Quik App Connect Camera ฝาก GoPro Connect ไป จับคู่ ตั้งชื่อ GoPro สิบเอ็ด underscore สอง Save new name Last Let install update continue Update camera อ่า Don't leave the app ก็เปิดแอปไปอย่างนั้น สิ่งที่เมื่อกี้ไม่ได้ทำก็คือ จอมันมีสติกเกอร์ติดไว้เดี๋ยว เออ ลายตา ตอนนี้ก็หายลายตาแล้ว ตอนนี้เรากำลังทำการอัปเดตผ่านแอป ก็บอกให้เปิดแอปไว้ Don't leave the app. Your GoPro will power off in a few minutes. โอเค อันนี้คือ Connect to your camera Wi-Fi เชื่อมต่อ เชื่อมต่อ รับที่อยู่ ไอ พี อยู่ตอนนี้ อ่า เชื่อมต่อสำเร็จ Accept and continue. Transfer update to your camera คือเมื่อกี้แอปมันดาวน์โหลดเข้ามาที่ตัวแอปก่อน แล้วก็มัน connect กับ Camera อีกทีหนึ่ง connect กับกล้องอีกที แล้วก็ส่งตัวอัปเดตเข้าไปในตัวกล้อง ตอนนี้ก็ install update อยู่ รู้สึกจะส่งเขาไฟล์เข้าไปหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ตัวกล้องก็หมุนหมุนอยู่เนี่ย แต่แต่ตัวนี้ยังไม่เป็นไร อ่า updating ก็จะเห็นอย่างนี้ ดูคู่กันไปเลยตอนซื้อตัวแรก เจ้าหน้าที่เขาทำให้ก็ใช้เวลาประมาณนี้พอกันแหละ ไม่ได้เร็วกว่ากัน กำลังลุ้นอยู่ว่าจะมีอะไรติดขัดหรือเปล่า อ้าว reconnect to GoPro อ้าว โอเค อัปเดตเสร็จแล้ว reconnect ตัวก่อนมันจะมีการอัปเดตตอนเปิดไปทีหนึ่ง แล้วก็มีการอัปเดตอีกครั้งเมื่อเดือนก่อน นี่ก็คง คงน่าจะตรวจหาการอัปเดตอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คง คงเหมือนเป็นไฟล์สองก้อน สันนิษฐานนะอ๋อ ก็จะจากหน้านี้ไป แล้วก็เมื่ออัปเดต complete จริงๆแล้ว ไอหน้าสกรีนโทรศัพท์อ่ะ มันจะกลายเป็น normal ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ เราก็ต้องรอมันก่อน ก็อยู่ระหว่างการอัปเดตอีกที อัปเดต complete แสดงว่ามีการอัปเดตสองรอบ Easy Control Swipe down to the Pro Control in Dashboard ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ แต่หน้าจอนี่อัปเดตเสร็จแล้วมันจะไม่ดันไม่กลับไปที่จอเดิมสงสัยต้องอันนั้นอ๋อกลับแล้วกลับแล้วอืม connect successfully ต้องไปเปิดมันอีกที ไฮไลท์อ่าไหนเราลองคุมกล้อง GoPro สิ เปิดกล้อง GoPro Control Camera Update Complete ตกลง Let's go อืมอืมอ่ะโอเค ตอนนี้ก็สามารถดูจอผ่านโทรศัพท์ได้แล้วนี่คือ Photo Super Photo Lens Wide โอเค ไงก็ลองถ่ายเป็นสักรูปหนึ่งก่อน โอ้ จะใช้เวลา process นานหน่อยสำหรับ Super Photo ใช่ เท่ากันเลย เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น เลนส์ wide linear เป็นเบื้องต้นเลยที่จะเปลี่ยน wide มากๆก็ไว้เฉพาะบางครั้ง ดูตรงวิดีโอสิ วิดีโอ เป็น wide ธรรมดา หนึ่ง เอ็กซ์ ผมถ่ายไปเรื่อยเปื่อย Quality เอาแค่ประหยัดแบตพอ ตอนที่ซื้อตอนแรกนะ ไอ้ GoPro เนี่ย มันต้องมีการใส่รหัสด้วยสำหรับ Android แต่ว่าหลังจากผ่านมาสักเดือนสองเดือนเนี่ย ที่ทำมาเนี่ย มันไม่ต้องใส่อะไรเลย ก็คิดว่าเขาคงปรับปรุงแล้วมั้งสำหรับให้เข้ากับ Android เอาละ เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการต่อไป เอ๊ะ งั้น control ต่อดีกว่าอะ Turn on off preview construction อะไร video mode extension memory control easy เอาแบบที่ใช้เลย beep beep เนี่ยผมจะปิดเลยมุดเลย แอล อี ดี blink off Quick Capture เปิดไว้เพราะผมชอบโหมดนี้มาก Last Use Video Auto Off ห้า minute Screen Saver Rear Screen Saver Front ส่วนมากก็ตั้งมาโอเคแล้วมีอย่างที่เราอยากเปลี่ยนแค่นั้นเอง Delete file name อ๋อ password มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวผมแคปไว้ก่อน แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่เมื่อกี้ชาร์จไปแมปแมป เอส ดี Capacity ยังไม่มีวิดีโอ มี photo อยู่สอง ถ่ายได้อีก พันห้าร้อย ภาพ โอ้